เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน วันนี้ก็เข้ามาอยู่ใน สมบุญ บรรยายธรรมเช่นเคย วันนี้ก็จะมากล่าวในพุทธวจนะ ในกุศลกรรมบท10ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงเข้าใจ กุศลกรรมบท10นั่น กล่าวกับท่านจุนทะว่า นี่แหละจุนทะหรือสาธุชนพุทธมามกะทั้งหลาย ความสะอาดทางกายมีอยู่3อย่าง ความสะอาดทางใจมีอยู่4อย่าง ความสะอาดทาง ใจมีอยู่3อย่าง จุนทะและท่านทั้งหลายสาธุชน ความสะอาดทางกายมี3อย่างนั่นอย่างไร คือเป็นอย่างนี้ ข้อ1บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละการทำสัตว์ มีชีวิตให้ตกร่วง มีเวรขาดจากการปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางศาสตรา มีความละอาย ถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายอยู่ 2. ละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ไม่ถือเอาทรัพย์ และอุปกรณ์แห่งทรัพย์ อันเจ้าของเขาไม่ได้ให้ ในบ้านก็ดี อยู่ในตามป่าก็ดี ด้วยอาการแห่งขโมยอย่างนี้ 3. ละการประพฤติผิดในกาม เว้น ขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเว้นจากการประพฤติผิด ในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษา พี่น้องชายรักพี่น้องหญิงหรือญาติทั้งหลายรักษา อันธรรมดารักษา เป็นหญิงมีสามี หญิง อยู่ในสินไหม โดยที่สุดแม่หญิงอันเขามั่นไว้แล้ว ด้วยการเขาคล้องพวงมาลัยเอาไว้แล้ว ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น จุนทะและท่านทั้งหลายสาธุชนอย่างนี้แลเป็นความ สะอาดทางกาย และทางใจ จุนทะ หรือท่านสาธุชนทั้งหลาย ความสะอาดทางวาจามีอยู่4อย่างนั่น เป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาทไปสู่สภาก็ดี ไปสู่บริษัทก็ดี ไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขา นำไปเป็นพยาน ความตามเป็นพยานถามว่า บุรุษ ผู้เจริญท่านรู้อย่างไร ท่านจงกล่าวไปอย่างนั้น ดังนี้บุรุษนั้นเมื่อได้รู้ ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อรู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เป็นเพราะ เป็นเหตุ ตนเองเพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุ เห็นแก่อามิสสินจ้างไรๆก็ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งสิ้น รู้อยู่ ก็ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่นั่น ระดับส่อเสียดข้อที่สองละคำส่อเสียด เว้นขาดจากการส่อเสียด ได้ฟังจาก ฝ่ายนี้แล้ว ไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้น เพื่อแตกจากฝ่ายนี้ หรือ ได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้ว ไม่เก็บมาบอกฝ่ายแก่ฝ่ายนี้ เพื่อแตกจากฝ่ายโน้น แม้จะสมาคมก็แตกกันแล้วให้ พร้อม ให้กับพร้อมเพียงกัน อุดหนุนคนที่พร้อมเพียงกัน อยู่ ให้พร้อมเพียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในการพร้อมเพียง เป็นคนยินดีในการพร้อมเพียง เป็นคนพอใจในการพร้อมเพียง กล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพียงกัน 3. ละการกล่าวคำหยาบเสีย เว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบ กล่าวแต่วาจา ที่ไม่มีโทษสนอโสด ให้เกิดความรัก เป็นคำฟูใจเป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชน กล่าวแต่วาจาเช่นนั้น ข้อ 4 ละคำพูดเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ในเวลาอันสมควร กล่าวแต่คำจริงเป็นประโยชน์ เป็นธรรมเป็นวินัยกล่าวแต่วาจา มีที่ตั้งมีหลักฐานที่อ้างอิง มีเวลาจบ ประกอบด้วยประโยชน์ สมควรแก่เวลา จุนทะ หรือท่านสาธุชนอย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางวาจา สี่อย่าง จุนทะ หรือสาธุชนทุกท่านความสะอาดทางใจมีอยู่สามอย่าง เป็นอย่างไร เป็นอย่างนี้ ก็คือหนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌา คือเป็นผู้ไม่โลภ เพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่นสิ่งนั้นจงเป็นของเราเถิดดังนี้ ข้อสองเป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจ อันไม่ประทุษร้าย สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์มีสุข บริหารตนอยู่เถิดดังนี้เป็นต้น ข้อสาม เป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีทัศนะ ไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยันที่บูชาแล้วมีผล การบูชา ที่บูชาแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมมีสัตว์ทำดี ทำชั่วมี โลกนี้โลกอื่นมีมารดามีบิดามีโอปกาติกาสัตว์มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้ว ปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบลง ด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มีดังนี้ จุนทะหรือท่านทั้งหลาย อย่างนี้แลเป็นความสะอาดทางใจสามอย่าง จุนทะและท่านสาธุชนเหล่านี้แล เรียกว่า กุศลกรรมบท10จุนทะ ท่านทั้งหลายสาธุชน บุคคลประกอบด้วยกุศลกรรมบท10ประการเหล่านี้ ลุกจากที่นอนตามเวลาแห่งตนแล้ว แม้จะลูบ แผ่นดิน ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลูบแผ่นดิน ก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับ โค ไม่สุด ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับโคมัยสด ก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับหญ้าเขียว ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับหญ้าเขียว ก็เป็นคนสะอาด แม้จะบำเรอไฟ ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่บำเรอไฟก็เป็นคนสะอาด แม้จะไหว้พระอาทิตย์ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไหว้พระอาทิตย์ แม้จะไม่ไหว้พระอาทิตย์ก็เป็นคนสะอาด แม้จะลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สามก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลงน้ำในเวลาเย็น เป็นครั้งที่สามก็เป็นคนสะอาด ข้อนั้นเพราะเหตุไร ท่านทั้งหลายจุนทะ เพราะเหตุว่ากุศลกรรมบท10ประการเหล่านี้เป็นตัวความสะอาด และเป็นเครื่องกระทำความสะอาด จุนทะและท่านสาธุชนอันหนึ่ง เพราะมีการประกอบด้วยกุศลกรรมบททั้ง10ประการเหล่านี้เป็นเหตุพวกเทพจึงปรากฏหรือว่าสุคติใดๆ แม้อื่นอีก ย่อมมี นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย เป็นเรื่องในกุศลกรรมบท10ที่กล่าวมาให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง จงถือไปเป็นเยี่ยงอย่างแบบอย่าง รักษาศีลไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต วันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาและท่านทั้งหลายสาธุชน ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน เจริญพร